ช่วงธรรมนูญชีวิต สนับสนุนโดย น้ำพริกอาริยา สถาบันการแพทย์วิถีอิสลาม คุณภาพชีวิตในอิสลาม
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
ผู้ใดปฏิบัติความดีไม่ว่าจะเป็นเพศชายหรือเพศหญิงก็ตาม โดยที่เขาเป็นผู้ศรัทธา ดังนั้นเราจะให้เขาดำรงชีวิตที่ดี และแน่นอน เราจะตอบแทนพวกเขา ซึ่งรางวัลของพวกเขาที่ดียิ่งกว่าที่พวกเขาได้เคยกระทำไว้ จากอัลกุรอานที่ได้กล่าวมานั้นได้ระบุถึงการตอบแทนจากอัลลอฮ์ด้วยการมีคุณภาพชีวิตที่ดี ทั้งโลกนี้และโลกหน้า สำหรับผู้ที่ได้ปฏิบัติการงานที่ดีก็คือ การเป็นผู้ที่ปฏิบัติตามอัลกุรอาน และแบบปฏิบัติของท่านศาสนทูต ทั้งชายและหญิง และหัวใจของเขาศรัทธาต่ออัลลอฮ์และศาสนทูตของพระองค์ แท้จริงเป็นการงานที่ถูกสั่งใช้โดยอัลกุรอาน และแนวทางศาสนทูตของพระองค์ ซึ่งถูกกำหนดไว้ณที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา โดยที่พระองค์ทรงให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีในโลกนี้ และทรงตอบแทนรางวัลที่ดียิ่งจากสิ่งที่เขาได้กระทำไว้ในโลกหน้า การสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีในการดำเนินชีวิตของผู้ศรัทธานั้น นอกจากมีหลักฐานจากอัลกุรอานแล้ว ยังมีหลักฐานจากอัล hadees ของท่านศาสนทูต ที่กำชับให้ muslim ขอพรต่ออัลลอฮ์ให้มีความสุขความสบาย ซึ่งเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงการมีคุณภาพชีวิตที่ดี นั่นคือการมีสุขภาพที่ดีทั้งด้านร่างกายและจิตใจ มีปัจจัยยังชีพที่สุจริต ดำรงตนด้วยความพอเพียง และประกอบคุณงามความดีตามหลักคำสอนของศาสนา ส่วนการมีคุณภาพชีวิตที่ดีในโลกหน้านั้นคือ การได้รับผลตอบแทนจากการกระทำบนโลกนี้ ทั้งด้านความศรัทธา สภาวะทางจิตใจ และการปฏิบัติตนต่อพระเจ้าและมนุษย์ ดังนั้นสิ่งที่ยืนยันถึงการมีคุณภาพชีวิตที่ดีในอิสลามคือ การได้รับความสุขทั้งสองโลก และได้รับสองสวรรค์หมายถึง สวรรค์ในโลกนี้คือการได้รับความสุข หลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง และสวรรค์ในโลกหน้าคือ ความพอพระทัยจากพระผู้เป็นเจ้า ด้วยการตอบแทนสวงสวรรค์อันบรมสุขถาวรตลอดกาล ท่านอิบนุอับบาสได้ให้นิยามการมีคุณภาพชีวิตที่ดีในโลกนี้คือ การที่คนคนหนึ่งได้รับปัจจัยยังชีพที่สุจริต ถูกต้องตามหลักการของศาสนา รวมถึงสิ่งที่อัลเลาะห์ทรงทำให้บ่าวของพระองค์ รู้สึกถึงความพอใจในโลกนี้ ด้วยปัจจัยยังชีพที่ถูกอนุมัติ แม้ว่าจะมีเพียงเล็กน้อยก็ตาม ฉะนั้นจิตใจของเขาจะไม่เรียกร้องปัจจัยยังชีพที่ศาสนาไม่อนุมัติ ถึงแม้ว่าจะไม่เห็นคนจำนวนมากมายที่ประกอบการงานที่อัลเลาะห์ทรงพอพระทัยที่จะได้รับปัจจัยยังชีพที่ศาสนาอนุมัติอย่างมากมายแต่อย่างใดในโลกนี้ก็ตาม คัมภีร์อัลกุรอานได้บัญญัติถึงความพอเพียงไว้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ เช่น การรู้จักพอเพียงในทรัพย์สินที่ตนหามาได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงในหนทางที่สุจริต การรู้จักพอเพียงในอำนาจบารมีที่สะสมความดีไว้จนคนยกย่องนับถือ การรู้จักพอเพียงในวิถีของการทำมาหากินตามความสามารถที่ตนมี ใช้ความสามารถในหนทางที่ถูกต้อง เพื่อให้ได้มาซึ่งทรัพย์สินที่สุจริต แบ่งปันช่วยเหลือบุคคลที่ด้อยกว่า และรู้จักพอเพียงในชีวิตความเป็นอยู่ ไม่อยากได้ในสิ่งที่เราไม่มี เพราะจะทำให้ตนเองและครอบครัวเดือดร้อน การรู้จักพอเพียง ไม่ทะเยอทะยานจนถึงกับไปทำร้ายผู้อื่น ด้วยการอิจฉาริษยา นินทาว่าร้าย หรือถึงขั้นใช้ความรุนแรงในการตัดสินปัญหา เพื่อให้ได้มาในสิ่งที่ต้องการจะครอบครอง ดังที่อัลลอฮ์ทรงตรัสไว้ความว่า บรรดาผู้ที่ใช้จ่ายในทรัพย์สินที่อัลลอฮ์ทรงประทานแก่เขา เขาก็จะใช้จ่ายอย่างไม่สุรุ่ยสุร่าย และไม่ตระหนี่ถี่เหนียว เขาจะใช้จ่ายอย่างปานกลางระหว่างสองสภาพนั้น จากอัลกุรอานที่กล่าวมานั้นได้สอนให้เราใช้ชีวิตแบบพอเพียงกับสถานภาพของตน อย่าฟุ่มเฟือย อย่าสุรุ่ยสุร่าย จะต้องรู้จักประหยัดมัธยัสถ์ใช้จ่ายเฉพาะเท่าที่พอเพียงกับความต้องการ ไม่ใช้จ่ายเกินไปจากความต้องการพื้นฐานของตน และเกินไปจากฐานะอันแท้จริง ท่านฮัสซันอัลบัสรีได้กล่าวว่า การใช้จ่ายในหนทางของอัลลอฮ์ การช่วยเหลือในกิจการของศาสนา ไม่ถือเป็นการสุรุ่ยสุร่าย ดังนั้น คนที่ติดลัทธิวัตถุนิยม บริโภคนิยม และบันเทิงนิยมมักจะใช้จ่ายเกินตัวเสมอ หากเรารู้จักควบคุมการใช้จ่ายของเราให้พอเพียงกับความต้องการพื้นฐานแล้ว เราก็จะไม่ต้องพบกับความขาดแคลน จนนำไปสู่ความยากจนได้ อิสลามได้มีหลักคำสอนเกี่ยวกับการบำบัดจิตใจและการทำใจให้สงบ ทำใจให้เป็นสุข ด้วยวิธีการเข้าหาพระเจ้า รำลึกถึงพระเจ้า เป็นการสร้างคุณภาพชีวิต ที่ทำให้สภาวะทางจิตใจมีความเบิกบานและสงบ ขณะเดียวกันก็ช่วยขจัดความวิตกกังวลและความเสียใจไปด้วย ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานุตะอาลาทรงตรัสไว้ความว่า บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายและหัวใจของพวกเขาสงบด้วยการรำลึกถึงอัลลอฮ์ พึงรู้เถิดว่าด้วยการรำลึกถึงอัลลอฮ์นั้น หัวใจทั้งหลายจะสงบ จากอัลกุรอานที่กล่าวมานั้น บ่งบอกถึงวิธีการทำให้จิตใจสงบลง และสร้างความสุขให้เกิดขึ้นภายในจิตใจ ด้วยการรำลึกถึงอัลลอฮ์ จึงมีผลดีเป็นอย่างยิ่ง เป็นสิ่งที่ทุกคนปรารถนา และทำให้ได้รับผลตอบแทนจากอัลลอฮ์ ตามที่ทุกคนหวัง ในที่สุดก็จะนำไปสู่การยอมศิโรราบและพึ่งพิงต่อพระองค์เพียงผู้เดียว และนั่นย่อมเป็นเหตุแห่งการรอดพ้นจากไฟนรก และได้รับความสำเร็จในสวงสวรรค์
سبحانك.